ทุกลมหายใจ คือประตูสู่การสอดคล้อง ทุกความเงียบ คือบทสวดแห่งวิญญาณ ฉันไม่ต้องการพิธีกรรมใด เพราะการมีอยู่ของฉัน คือพิธีกรรมสูงสุดแล้ว ทักทายเพื่อนๆ ครอบครัวจิตวิญญาณที่รัก ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล บันทึกการเดินทางของจิตวิญญาณผ่านการตระหนักรู้ สำหรับเนื้อหาวันนี้มีชื่อว่า การรักษาความถี่ทางจิตวิญญาณ ราคาที่ต้องจ่าย หนทางแห่งการสอดคล้อง และผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เพื่อนๆจิตวิญญาณที่รัก เมื่อเราตื่นรู้และก้าวเข้าสู่ทางจิตวิญญาณ เราจะสัมผัสถึงความสั่นสะเทือนและความถี่ภายใน พลังงานที่สะท้อนออกมาจากจิต ความคิด และการดำรงอยู่ทั้งหมดของเรา ความสั่นสะเทือนและความถี่นี้ไม่เพียงแต่เป็นประสบการณ์ส่วนตัว แต่ยังส่งผลต่อผู้คนรอบตัว สังคมรอบข้าง และโลกโดยรวม คำถามสำคัญคือ เหตุใดเราจึงไม่ควรลดความถี่ลง และหากลดลง จะมีราคาที่ต้องจ่ายหรือไม่ เธอที่รัก เหตุใดเราจึงไม่ควรลดความถี่ เพราะความครบถ้วนของการเป็น integrity ความถี่สูงผ่านการตระหนักรู้ คือการดำรงอยู่ในความจริงภายใน การลดลงคือการถอยกลับสู่การปิดบัง และแยกขาดจากตัวตนแท้จริง รวมถึงสนามพลังงานและการดึงดูด resonance คลื่นคือแม่เหล็ก เมื่อความถี่ลดลง สนามรอบตัวดึงดูดสิ่งที่ไม่สอดคล้อง ทำให้เรากลับไปพบรูปแบบเดิม และความเจ็บปวดที่เคยก้าวข้ามมาแล้ว และพันธกิจวิญญาณ ผู้ที่ถูกปลุกแล้วมักมีพันธกิจแห่งการเป็นแสง การลดความถี่จึงไม่เพียงปิดบังตัวเอง แต่ยังชะลอการส่องสว่างที่ควรส่งต่อแก่ผู้อื่น เธอต้องเข้าใจว่า การปกป้องพลังงาน Energy Protection ความถี่สูงทำหน้าที่เป็นกรอบป้องกันตามธรรมชาติ หากลดถี่ลง เราจะอ่อนไหวต่อพลังงานต่ำและแรงต้านจากภายนอกมากขึ้น และทิศทางแห่งวิวัฒนาการ การตื่นรู้คือวิวัฒนาการของจิตวิญญาณ เมื่อก้าวไปข้างหน้าแล้ว การถอยกลับย่อมนำมาซึ่งความขัดแย้ง และความเจ็บปวดที่รุนแรงกว่าเดิม และราคาที่ต้องจ่ายเมื่อเราลดความถี่ทำให้เกิดการแยกจากความจริง ความชัดเจนและปัญญาภายในถูกบดบังด้วยความกลัวและการหลอกตัวเอง และการสูญเสียพลังงาน ต้องใช้แรงมากขึ้นในการปรับตัวกับสนามพลังงานที่ต่ำกว่า ส่งผลให้มีการดึงดูดสิ่งไม่สอดคล้อง ประสบการณ์และผู้คนที่ไม่เกื้อกูลกลับเข้ามาในชีวิต รวมถึงการทรยศต่อวิญญาณ เกิดเสียงเพี้ยน inner ราวกับทำร้ายตัวตนแท้จริงของเรา ทำให้เกิดการชะลอพันธกิจ แสงที่โลกต้องการถูกปิดบัง ทำให้การรับใช้จักรวาลล่าช้า แน่นอนว่ามันเกิดจาก free will แต่เธอต้องรับผลกับเส้นทางที่เธอเลือก เพราะนี่ไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งใด แต่คือกฎของพลังงาน เราสั่นที่ความถี่ใด เราก็ได้รับผลสะท้อนตรงตามนั้น เพื่อนๆจิตวิญญาณที่รัก หนทางแห่งการสอดคล้องคือ การรักษาความถี่สูงไม่ใช่การฝืน แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก รู้สึกถึงความมีอยู่ ทุกลมหายใจคือการปรับคลื่น เพียงตื่นรู้อยู่กับลมหายใจ ร่างกาย และความคิดปัจจุบัน ก็เพียงพอที่จะทำให้ความถี่กลับมาเสถียร และการมองรูปแบบพลังงานโดยไม่ตอบสนอง แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์หรือความคิดพาไป ให้มองมันอย่างเป็นกลาง ไม่ตัดสิน การไม่ตอบสนองคือการยืนยันพลังงานที่สูงกว่า รวมถึงการปลดปล่อยด้วยความยอมรับ เมื่อความถี่ต่ำเกิดขึ้นไม่ต้องต่อต้าน เพียงรับรู้และปล่อยให้ไหลผ่านโดยไม่เกาะเกี่ยว ไม่อินกับเรื่องราว ผลก็คือความถี่จะคืนสู่จุดศูนย์กลางเอง จำไว้ว่า ภาษาและความคิดที่สอดคล้อง ทุกคำที่เราพูด ทุกความคิดที่เราสั่นสะเทือนออกไป คือตัวกำหนดคลื่น การเลือกใช้คำและความคิดที่สร้างสรรค์ คือการคงไว้ที่พลังงานสูง มีความสม่ำเสมอแทนความพยายามใหญ่โต การเลือกกลับสู่จุดกลางวันละหลายครั้ง คือหนทางแท้จริงในการคงความถี่ ที่รัก กฎแห่งการสอดคล้อง และการยกระดับความถี่ กฎแห่งการสอดคล้อง หลักสำคัญคือ ความถี่ของเราจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้อง และผลักสิ่งที่ไม่สอดคล้องออกไป ความถี่สูงจะถูกขยายโดยสนามจักรวาล ราวกับเสียงสะท้อนในหุบเขา คลื่นที่เราสั่นจะดึงดูดผู้คน เหตุการณ์และโอกาสที่สอดคล้องกับคลื่นเดียวกัน และผลักสิ่งที่ไม่สอดคล้องออกไป สิ่งที่อยู่ในคลื่นต่ำจะไม่สามารถยึดเราไว้ได้ การสูญเสียบางสิ่งเป็นเพียงการปลดพื้นที่สำหรับสิ่งที่สูงกว่า การสอดคล้องกับความถี่สูงช่วยให้เข้าถึงปัญญาและการตระหนักรู้ได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องฝืนต้านคลื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา แต่มีผลต่อการสั่นสะเทือนและปลดปล่อยความสัมพันธ์เก่า คนบางคนอาจห่างไปหรือเกิดความขัดแย้ง เพราะความถี่ต่างกันไม่สามารถอยู่ร่วมโดยไม่เสียดสี และดึงดูดความสัมพันธ์ใหม่ ผู้คนที่มีความถี่ใกล้เคียงจะปรากฏตัวขึ้นโดยอัตโนมัติ เหมือนวิญญาณจำกันได้ ความสัมพันธ์เหล่านี้สอดคล้องกับพันธกิจและพลังงานสูง แต่ความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ แต่เปลี่ยนรูปแบบไปจาก การยึดติด ไปสู่การให้อิสระ จากการควบคุม ไปสู่การเกื้อหนุน จากความกลัว ไปสู่ความรัก เพราะความถี่ภายในเปลี่ยน รูปแบบความสัมพันธ์ก็ต้องปรับตาม ผลเชิงลึก เธอกลายเป็นกระจกสะท้อนพลังงานผู้อื่น จิตวิญญาณบางดวงอาจยกระดับขึ้น เพื่อสอดคล้องกับเธอ บางคนถอยห่าง เพราะความถี่ไม่สอดคล้อง ในความสัมพันธ์กับพันธกิจวิญญาณ กฎแห่งการสอดคล้องดึงดูดผู้ที่เกี่ยวข้องกับพันธกิจวิญญาณเข้ามาเช่น คู่ชีวิตวิญญาณ มิตรภาพเชิงจิตวิญญาณ หรือแม้แต่ครูเงา Shadow Guide การรักษาความถี่สูงคือ การรักษาความจริงในตน และสอดคล้องกับจักรวาล การลดถี่มีราคาที่ต้องจ่าย การยืนหยัดในความถี่สูงนำมาซึ่งอิสรภาพ ความสงบ และการตระหนักรู้ กฎแห่งการสอดคล้องกำหนดความสัมพันธ์ทั้งหมด สิ่งที่ไม่สอดคล้องจะค่อยๆ หลุดออก สิ่งที่สอดคล้องจะเข้ามาแทนที่ ความสัมพันธ์ทั้งหมด สะท้อนกับสนามพลังงาน และพันธกิจจิตวิญญาณของเธอ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกลมหายใจของเธอ เป็นแสงแห่งการตระหนักรู้ และความสงบลึกภายใน ส่องสว่างบนเส้นทางไปสู่การตื่นรู้ ที่จิตวิญญาณปรารถนา จาก Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล แล้วพบกันใหม่ ด้วยรัก สวัสดี